สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้เรามารดน้ำฟักทองนะครับ กับใส่ปุ๋ยนะครับ อ ตอนนี้ฟักทองเราก็ สวยแล้วนะครับกำลัง แตกยอดนะครับ แตกยอดหรือทอดยอดออกไปประมาณได้ ประมาณสักหนึ่งศอกแล้วนะครับหนึ่งศอกแล้วแล้วก็มาลดน้ำด้วยแล้วก็มาใส่ปุ๋ยด้วยครับไปดูกันเลยครับ สังเกตดูตรงไอ้ช่องว่างนะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับทำไมถึงไม่มียอดเขาออกมาเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเพราะว่า อ่า ผมเอายอดเขาเข้าไปในร่องนะครับ เข้าไปในร่องอยู่ตรงนี้นะครับร่องระหว่างอ่า อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อว่าอะไรทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อว่าผมฆ่าหญ้านะครับ ผมฆ่าหญ้า นี่หญ้าผมกำลังตายนะครับ เพราะว่าผมฆ่าเมื่อเช้านี่ครับตอนเย็นตอนนี้ก็ประมาณสามโมงสี่โมงแล้วครับหญ้าก็เหลืองตายแล้วครับสังเกตดูว่า ตรงไม่มียอดเขาออกมาตรงช่องว่างใหญ่ๆนี้เลยนะครับ ช่องว่างตรงนี้เลย เพราะว่าผมเก็บเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมพ่นยานะครับ ละอองละอองยาจะไปโดนยอดเขานะครับ ก็จะเกิดความเสียหายเขาจะไหม้ได้นะครับเขาจะไหม้เขาจะ หงิกงอได้นะครับ ผมก็เลยเก็บไปไว้ข้างในร่องเขาก่อนนะครับ พอผมพ่นยาเสร็จนะครับพ่นยาเสร็จยา หญ้าเหลืองตายเสร็จเดี๋ยวผมกับพ่อกับแม่ก็จะมาเก็บยอดเขาออกมาข้างนอกตรงช่องว่างตรงนี้นะครับ ต่อไปก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายยอดเขาอีกแล้วก็คือรอให้เขาติดลูกติดผลเลยนะครับอ่านี่ประมาณนี้ครับผม ฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันครับ ยอดเขาเข้าไปข้างในหมดเลย อ่า หญ้าเราก็ตายเหลืองตาย ตอนนี้ผมก็ปล่อยน้ำอยู่ ปล่อยน้ำนี่ครับ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ อ่านี่ ครับผม ฝั่งทางโน้นก็เสร็จแล้ว ปล่อยน้ำเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งทางโน้นอ่าเหลือแต่ฝั่งทางนี้นะครับ ครับผม ครับผม กำลังสวยเลยครับอ่า ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยผมก็จะโยนใส่ตรง ตรง ใกล้ๆกับ โคนต้นของเขานะครับโคนต้นของเขาที่อยู่ในร่องนะครับร่องที่ผมปล่อยน้ำนะครับ ก็จะใส่เป็น โยนลงไปเลยนะครับ โยนลงไปเลยนี่ กำลังสวยครับ ครับผม ส่วนตรงร่องที่ผมจะเอาไว้ให้เขาอ่า เวลาเวลาที่ เขาเป็นยอดแล้วนะครับเขาเป็นยอดหรือว่าทอดยอดออกมาแล้วเนี่ยผมจะเอาออกมาตรงที่บริเวณว่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงระหว่างคลองนะครับระหว่างคลอง นี่ ประมาณนี้ครับนี่ ตอนนี้ระหว่างคลองตรงนี้ที่ผมจะ เอายอดเขาออกมานะครับเอาเอายอดสองข้างนี้นะครับสองข้างนี้ ออกมานะครับก็ผมจะพ่นยาฆ่าหญ้านะครับพ่นยาฆ่าหญ้าใบแหลมนะครับพ่นยาฆ่าหญ้าใบแหลม นี่ตอนนี้ผมก็พ่นไปแล้วนะครับเรียบร้อย ครับผม เพราะว่าหญ้ายังไม่โตนะครับพ่นยาฆ่าหญ้าอ่าตอนเช้านะครับตอน อ่าตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็นก็เหลืองตายแล้วครับนี่ ครับผม นี่ครับผมก็จะเอายอดเขาออกมาแบบนี้ครับ เอาเอายอดเขาออกมาแบบนี้นี่ นี่ครับ อันนี้ผมเอาเข้าไปข้างในเพราะว่าอะไรเมื่อกี้อ่าผมพ่นยาฆ่าหญ้านะครับกลัวโดนยอดเขา อ่าเวลาเราพ่นเสร็จนะครับหญ้าหญ้าตายแล้วเราก็เอาออกมาแบบนี้ครับเอาออกมาแบบนี้ให้มาอยู่อ่า ระหว่างกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เวลาเขาเป็นลูกเขาก็จะได้อยู่บริเวณช่วงนี้พอดีนะครับช่วงนี้พอดี ครับผม สังเกตดูฝั่งทางนี้ผมยังไม่ได้เอาออกมานะครับก็ยังอยู่ในร่องอยู่เพราะว่า เมื่อเช้านี้ผลพ่นยาฆ่าหญ้าไปนะครับผมเอา ยอดเขาไปเข้าไปในร่องนะครับกลัว โดน ยาฆ่าหญ้านะครับนี่ผมจะเอาเก็บไว้ข้างในแต่เวลาหญ้า ตายแบบลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ มาดึงยอดเขาออกมาตรงตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนี่ให้อยู่แบบนี้ครับผม อ่าให้อยู่แบบนี้นะครับ นี่ ทุกต้นนะครับทุกต้น อ่าทุกต้นนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมาช่วยกันนะครับพ่อ แล้วก็แม่แล้วก็ผมนะครับจะมาช่วยกันเอาเขาออกมาแบบนี้นะครับให้เขามาอยู่ระหว่างตรงกลางแบบนี้นะครับ ยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าหญ้าก็เป็นยาฆ่าหญ้าอ่า ใบแหลมนะครับใบแหลม หญ้าที่เขาเป็นใบแหลมๆนะครับเขาจะตายนะครับแต่ว่าต้นฟักทองนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาจะมียา อ่า ฆ่าหญ้าที่ อ่าฆ่าเฉพาะใบแหลมนะครับเลือกเอานะครับ บอกร้านค้านะครับว่า เอาหญ้าเอายาฆ่าหญ้าเฉพาะใบแหลมนะครับ ส่วนพืชหรือว่าใบ อ่า ผักเราที่เป็นใบใหญ่ๆใบกว้างเขาก็จะไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ก็หลีกเลี่ยงก็ไม่ต้องพ่นโดนเขานะครับก็จะช่วยได้นะครับก็จะช่วยได้ส่วนฝั่งทางนี้นะครับผมยังไม่ได้เอา ยอดเขาออกมานะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะทยอยนะครับทำเป็นร่องเป็นคลองเป็นคลองออกมา ถ้าเรา ทำสเปะสปะก็ไม่เสร็จนะครับแล้วก็ ถ้า คลองนี้เสร็จแล้วก็ค่อยมาคลองนี้คลองนี้ไปเรื่อยๆครับจะได้เสร็จเป็น เป็นคลองเป็นคลองนะครับนี่ ก็วันนี้ก็สวยแล้วครับสวยละประมาณหนึ่งศอกนะครับหนึ่งศอก อ่าหนึ่งศอกสวย ครับผม ก็มาอัปเดตนะครับฟักทองครับผม รดน้ำด้วยใส่ปุ๋ยด้วยนะครับดูแลเข้าไป ส่วน ยา ยาหรือฮอร์โมนหรือวิตามินหรือว่าปุ๋ยนะครับเดี๋ยวปุ๋ยทางใบเดี๋ยว รดน้ำเสร็จนะครับรดน้ำเสร็จผมก็จะพ่นอีกครับพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับก็มาอัปเดต ฟักทองนะครับสวยๆนะครับ ฝั่งทางนี้ก็ ฆ่าหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับฆ่าหญ้าเสร็จเรียบร้อยรอที่จะเอายอดหรือว่าเครือของเขาออกมาตรง มาอยู่ระหว่าง ร่องตรงนี้แค่นั้นเองนะครับไม่ยากครับไม่ยากครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องกินแซ่บกับลูกเกษตรนะครับก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มาปล่อยน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับ ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม หลังจากที่เราทำกับฟักทองเสร็จเราก็จะไป ที่ แปลงถั่วนะครับแปลงถั่วกับแปลงผักบุ้งต่อนะครับก็ ทำเป็นอย่างๆนะครับทำเป็นอย่างๆไปเรื่อยๆครับ อพอเราเข้าแปลง ถั่วเสร็จ ผักบุ้งเสร็จเราก็เข้าสวนลำไยต่อนะครับผมก็จะแบ่งเป็น สองวันสามวันไปอีกที่หนึ่งสองวันสามวันก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับ เราไม่ทำกระโดดไปกระโดดมานะครับก็ งานของเราเยอะครับจะไม่เสร็จเราก็ทำ อย่างฟักทองนะครับก็ใช้เวลารดน้ำสามวันนะครับ ผักบุ้งกับถั่วก็รดประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าสวนลำไยต่อนะครับโอเคครับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆก่อนฝากไว้แค่นี้ก่อนกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ